สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะเป็นคลิปเกี่ยวกับการอ่านไพ่ 18 บวกนะครับ มีลูกค้า มาถามเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ ทางด้าน 18 บวกนะ โอเค ทีนี้ลูกค้าอยากจะรู้ว่าจะเลือกคนไหนดี เกี่ยวกับเรื่องรสนิยม 18 บวก นะ ผมขอใช้คำพูดแบบ เป็นอันรู้กันนะครับ ก็คือมีลูกค้าท่านหนึ่งเข้ามาหาแล้ว มาปรึกษาเรื่อง 18 บวกว่า เขาอยากจะเลือกคนไหน เขาต้องการแบบว่าจะจริงจังกับใครสักคนเนี่ย ถึงเวลาแล้วต้องเลือก จะต้องเลือกคนไหนดี โดยเช็คจากพลังงานแล้วว่า พลังงานของไพ่ที่เปิดได้อะนักเรียนนักศึกษาดูนะ เป็นเดวิลกับ8เหรียญ เดวิลกับ8เหรียญเนี่ย ลักษณะของ ความสัมพันธ์ คือเขาชอบเสพ เป็นคนที่แบบมีความต้องการบ่อยมาก และเยอะมาก มีความต้องการแบบทีๆอ่ะคือเห็นไม่ได้เห็นแล้วมีอารมณ์ทันที มีความต้องการค่อนข้างสูง โอเคนะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ เกี่ยวกับเรื่องที่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้มาบอกมาคุยกันนะ แต่มันถึงเวลาบางทีมันต้องมีการเลือกเพื่อ ความปลอดภัยของตัวเอง เลือกเกี่ยวกับสิ่งที่ดีที่สุด เลือกในสิ่งที่มันเป็น safe zone อ่ะไม่ได้แบบพร่ำเพรื่ออะไรนะแต่มันเป็นแบบว่า ความต้องการส่วนบุคคล เราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาในตรงนี้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีความรู้หรือแนวทางที่มันถูกต้องหรือไปในทางที่ถูกที่ควรมันก็อาจจะส่งผล ไม่ดีต่อ คนอื่นๆได้หรือแม้กระทั่งตัวเราเองตัวหมายถึงว่าตัวเจ้าชะตาเองหรือกับคนใกล้เคียงซึ่งถ้าเกิดคนหนึ่งคน ขยับ คนหลายๆคนย่อมมีผลกระทบ อันนี้ตามวงจรชีวิตเลยนะหนึ่งคนขยับอีกหลายคนรอบข้างเกิดความสั่นไหวเกิดความกระทบ ทีนี้เราก็ต้องมาดูในขอบเขตของเราว่าโอเค นิสัยเป็นแบบเนี้ย ฉันมีความต้องการสูงและต้องการบ่อยต้องการมาก อยากมีคนเข้ามาในตอนนี้สองคน แต่ไม่มั่นใจว่าสองคนนี้รสนิยมจะถูกกับตัวเองไหม เขาอยากจะเลือกที่ก็อยากให้เลือกให้มันถูกใจแต่บางเรื่องมันเปิดเผยไม่ได้มันไปถามตรงๆไม่ได้ นักเรียนนักศึกษาพอเข้าใจนะว่าเรื่องบางเรื่องมันไปเดินหน้าแล้วไปถามเรื่องรสนิยมแบบนี้ตรงหน้าเลยบางทีมันไม่ได้มันก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไร ใช้เครื่องมือ ในการที่จะช่วยในการตัดสินใจโอเคไพ่ทาโร่สามารถเป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจได้แล้วคุณก็ไปพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าไพ่ทาโร่บอกมาแบบนี้คุณเชื่อหรือไม่เชื่อคือต้องใช้วิจารณญาณช่วยทีแต่อย่างน้อยมันก็เป็นแนวทางในการช่วยในการตัดสินใจแล้วก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยสังเกตว่าจริงไหม ทางที่เดินมาถูกต้องไหมโอเคตรงนี้เดวิลกับแปดเหรียญนะ เป็นคนขยัน ขยันทำการบ้านขยันแบบมีความต้องการสูง มีความต้องการเรื่องพวกนี้สูงมาก ต่อไปเรามาดูกันนะว่า คนที่หนึ่งเขาติ๊ต่างไว้เรียบร้อยแล้วลงชื่อเลยแล้วเราก็ให้สมมุติว่าเป็นคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งเป็นแบบนี้ เป็น อัศวินถ้วยกับเด็กถือดาบ ลักษณะของอัศวินถ้วยกับเด็กถือดาบคือ ลีลาเยอะ ลีลาเก่งเป็นฝ่ายรุก ก็ต้องถามว่าคุณชอบคนแบบนี้ไหม จะทำอะไรแล้วแต่จะมีอะไรก็แล้วแต่ลีลาเยอะมาก มีการแบบว่า มีความโรแมนติกมีความโรแมนติกค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆแต่ก็มีความเป็น ฝ่ายรุก มีคนเป็นฝ่ายรุก ชอบแบบชอบค้นหาชอบสัมผัส เขาเรียกว่ามีความประณีตละเอียดอ่อน ไม่ จะเรียกว่าอะไรเป็นลักษณะของค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ก็มีความเป็นฝ่ายรุก ฝ่ายรุกนะ บางทีคุณต้องแทบไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำเขาก็เป็นคน ลำดับเหตุการณ์ให้ โอเคนะ อัศวินถือถ้วยค่อยๆเป็นค่อยๆไป ลีลาถือว่าใช้ได้ มีความสุนทรี มีความโรแมนติกไม่ใช่แบบว่านึกจากตรงนั้นได้เลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีลักษณะของการจัดบรรยากาศ มีเครื่องไม้เครื่องมือมีอุปกรณ์ อะไรเงี้ย แต่มันก็จะดำเนินไปแบบมีขั้นมีตอน ต่อไป อีกคนหนึ่งเป็นลักษณะแบบราชาเหรียญ คนนี้ค่อนข้างจะ เขาเรียกทุกอย่างมันพิเศษเนี้ยบ พิเศษ มันต้องแบบว่า luxury ต้องมีความเป็นพิเศษอะคือถ้า จะมีอะไรกันเนี่ยต้องอาจจะต้องเปิดห้อง VIP เห็นไหมเปิดโรงแรมหรู5ดาว เขาเรียกว่า มันต้องมีความเซอร์ไพรส์ ราชาเหรียญนะเป็นลักษณะของสิ่งพิเศษสิ่งดีๆคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วเอาเรื่องนี้มาผนวกกับเรื่องของความต้องการ นะฮะอาจจะต้องเป็นรสนิยมพิเศษ มีเครื่องไม้เครื่องมือแต่ทุกอย่างมันเป็นไปเพื่อความรู้สึกดีทางใจ ถามว่า มีความต้องการบ่อยไหมส่วนคนเนี้ย ราชาเหรียญมาพร้อมกับเดอะสตาร์เนี่ย คือช้า กว่าจะเริ่มต้นกว่าจะอะไรโอ้โหทำนู่นทำนี่จัดนู่นจัดนี่ต้องมีน้ำมันต้องมีน้ำหอมต้องมีอะไรต่ออะไรเงี้ยมันช้า แล้วในเรื่องของการรุกการรับเนี่ยค่อนข้างเป็นไปที่ต้องใช้เวลา เพราะคุณผู้หญิงบางคนอาจจะ เหนื่อยอ่ะเป็นชั่วโมงแล้วก็ไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ย มันจนแบบว่าจนหมดอารมณ์ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วโอ้โหมันใช้เวลานานมันเหนื่อยมันกลายเป็น อะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าคนที่หนึ่ง ลีลาดีเป็นฝ่ายรุกมีความรวดเร็ว คนที่สอง ช้าๆได้พร้าเล่มงามใช้เวลานิดหนึ่ง แต่ถามว่าถึงเป้าหมายไหมมันก็ถึงเป้าหมาย แต่คุณจะชอบแบบไหนเผลอๆคนที่สองเนี่ย อาจจะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายรุก แต่ลุกคุณลุกแล้วเนี่ยเหนื่อยไหมคุณต้องมาคิดว่าคุณต้องมาคอยจัดการทำอะไรเงี้ย มันใช้เวลานาน เพราะสตาร์มันบ่งบอกเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันลักษณะของความนาน แต่ในเรื่องของอัศวินถ้วยกับเด็กถือดาบมันก็มีของความรวดเร็ว จู่โจมเร็ว ในลักษณะ ฉับไว เร่งเร้าอะไรประมาณนี้นะโอเค สรุปคร่าวๆก็คนที่หนึ่งเป็นแบบนี้คนที่สองเป็นแบบนี้ตามที่บอกไว้ทีนี้แหละ ของคุณลูกค้าก็จะต้องเลือกแล้วว่าคุณอยากจะชอบคนไหนมีความรู้สึกว่า จากไพ่แล้วว่าคนที่หนึ่งค่อนข้างจะเป็นคนหนุ่มไฟแรง คนที่สองดูจากราชาเหรียญกับเดอะสตาร์เนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นผู้ใหญ่ ค่อนข้างจะ ผู้ใหญ่ไปปลาย เพราะฉะนั้นลักษณะของลีลาท่าทางหรือว่ารสนิยมมันก็จะมีความผิดแผกแตกต่างกัน แต่ถ้าคุณ ประเภทแบบไฟร้อนแรงจุดปุ๊บติดปั๊บเพราะฉะนั้นทางเลือกที่หนึ่ง มันน่าจะดีกว่า จุดปุ๊บติดปั๊บสนองได้ปุ๊บแล้วก็มีได้บ่อยๆแต่ถ้าเกิด พอมีทิ้งแล้วต้องใช้เวลานานเงี้ยกว่าจะได้กินกว่าจะอิ่มกว่าจะอะไรใช้เวลานานบางทีมันก็นานเกินไป มันก็จะทำให้เหนื่อยเมื่อยล้าหรือว่า แล้วแต่นะแล้วแต่บรรยากาศบางคนชอบเนิบชอบสบายๆชอบใช้เวลานานๆอันนี้ต้องแล้วแต่ว่ารสนิยมของใครเป็นแบบไหน โอเคนะครับใช้ไพ่ประมาณนี้6ใบง่ายๆประมาณนี้แล้วเราก็ดูลักษณะของความเป็นไปในคำถามและคำตอบ เราสามารถเอามาเชื่อมโยงกันได้เอามาผูกความหมายความสัมพันธ์ของไพ่ได้ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งในการเปิดไพ่เปรียบเทียบหรือเปิดไพ่ตัวเลือก ในเรื่องของ ความต้องการหลายๆแบบ บางครั้งข้อมูลบางข้อมูลเป็นความลับ บางครั้งข้อมูลบางข้อมูล มันต้องการหาคำตอบเพื่อเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้อง โอเคนะครับ จบแล้วนะครับกับ การเปิดไพ่เปรียบเทียบนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ